ถ้าคุณบอกว่าการปฏิบัติต้องถือศีลห้าก่อนเท่านั้น ถ้าหากไม่ถือศีลห้าก็ไม่สามารถปฏิบัติอะไรได้ คุณกำลังปิดกั้นการเข้าถึงของวัยรุ่นให้เข้ามาสนใจและศึกษาในศาสนาพุทธค่ะ
แอลกอฮอล์เปลี่ยนเธอไปช้าช้า
วัยรุ่นบางส่วนยังกินเหล้าอยู่ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเข้ามาศึกษา แล้วเขายังไม่สามารถรักษาศีลห้าได้ แล้วมีคนมาบอกเขาว่าเนี่ยเธอไม่รักษาศีลห้าปฏิบัติไปไม่ได้หรอก กลายเป็นว่าเราถือศีลเพื่อที่จะยกตนว่าฉันถือศีล เธอไม่ถือศีล ลดทอนกำลังใจกันและกัน ไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านอยากให้พวกเราเป็นแน่นอนค่ะ วันนี้เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีคนมาบอกว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดี วันนี้ไม่ฟังมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้วันนี้รู้ว่าสิ่งไหนดีหรือไม่ดีคือการพิสูจน์ พิสูจน์ว่าสิ่งนี้มันไม่ดียังไง แล้วการไม่ทำสิ่งนี้มันดีต่อเราอย่างไร การที่ขอคำแนะนำจากใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกปลอดภัย ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยเขาไม่เคยตัดสินเราเลย เขามีความเมตตาต่อเรา เขาไม่เคยลดทอนกำลังใจเราเลย เราจะรู้สึกว่าเราอยากจะปรึกษาคนคนนี้ มันดีเนี่ยเพราะอะไร ไม่ดีเนี่ยเพราะอะไร จากคนที่เขารู้สึกปลอดภัยเขาจะรับฟัง แต่ถ้ากับคนที่เขารู้สึกไม่ปลอดภัย คนที่ชี้หน้าว่าเขาเขาไม่ฟังหรอกค่ะ ถ้าหากเรากับเขาเนี่ยเป็นมิตรต่อกันนะ เมตตาต่อกัน ให้กำลังใจกันส่งเสริมสิ่งดีๆให้แก่กัน จะทำให้คุยกันง่าย ความเมตตานี่แหละที่ชนะทุกอย่าง เพราะฉะนั้นความเมตตาไม่ได้ส่งผ่านออกมาด้วยคำพูดที่ลดทอนกำลังใจ จากที่วันนี้เคยทำคลิปมาทุกคนสามารถเลื่อนไปฟังในคลิปในปีที่แล้วตั้งแต่แบบล่างสุดของคลิปเลยที่วันนี้พูดคำว่าไม่ถือศีลห้าก็ปฏิบัติธรรมได้ มีดราม่าเยอะมากจากผู้ใหญ่ แต่วัยรุ่นกลับถูกใจ ทำไมวันนี้ถึงสามารถพาวัยรุ่นตอนนี้น่าจะประมาณ สามร้อย กว่าคนได้แล้วมั้งคะ และทางออนไลน์อีก สองพัน คน สามารถเข้ามาศึกษาเส้นทางนี้ได้ เพราะอะไร เพราะว่าวันนี้ส่งกำลังใจให้กับเขา เพราะวันนี้กำลังพยายามทำความเข้าใจเขาด้วยความที่เราก็เป็นวัยรุ่นที่เข้าใจวัยรุ่นเหมือนกัน เรารู้ว่าวัยรุ่นไม่ชอบถูกการตัดสิน มีความคิดที่แตกต่าง เขาต้องการการยอมรับ เราสามารถยอมรับในความแปลกของกันและกันได้ ไม่ว่าใครจะถือศีลหรือไม่ถือศีลก็ตาม เรารู้ว่าเราทุกคนกำลังขัดเกลาอาสวะในตัวเองวันนี้สอนให้เขาเข้าใจในเรื่องของวิบากที่เขาจะต้องได้รับผลอยู่แล้ว สร้างเหตุใดไว้ย่อมได้รับผลนั้น นี่คืออริยสัจสี่ เขาจะรู้ได้เอง จากการที่เขาเพียรปฏิบัติกับตัวเอง อย่างเช่นการกินเหล้าเนี่ย วันนี้ไม่เคยห้ามใครใน community เลยนะคะว่าห้ามกินเหล้า ไม่เคยห้ามเลย แต่เขารู้ดีว่าการที่เขากินเหล้าจะทำให้สติของเขาลดลงในการที่เขาจะปฏิบัติ การเจริญอริยมรรคของเขานั้นลดลง เขาเลยรู้ตัวว่า อ๋อ เนี่ยแหละคือโทษของการดื่มเหล้า เขาเลยเลือกที่จะไม่ดื่มด้วยตัวของเขาเอง เพราะเขารู้ว่าเขาทำในสิ่งที่มันผิด มันจะเป็นตัวสร้างวิบากในอนาคตให้กับเขา และวันนี้ไม่ได้พูดเองปากเปล่านะคะ มีเคสจริงๆที่ยังดื่มเหล้าอยู่ แล้วเอาไปปฏิบัติ แล้วเห็นว่าโทษของการดื่มเหล้าเป็นอย่างไรด้วยตัวของเขาเอง และเขาก็ตั้งใจเจตนาเลยว่าเขาจะไม่ดื่มเหล้าอีกตลอดชีวิตมีนะคะ และคลิปล่าสุดที่วันนี้เพิ่งลงไป ก็เป็นน้องที่เขาดื่มเหล้า เขาบอกว่าเขาเป็นคนทุศีลมากเลย เขาทำผิดศีลเยอะแยะมากมาย เขากินเหล้า เขาเข้าสังคม แต่เขา ก็อยากเข้ามาศึกษาปฏิบัติเส้นทางนี้ด้วยโดยที่เขาบอกว่าเขาจะเอาสิ่งเนี้ยนำไปปฏิบัติแม้เขาจะกินเหล้าอีกเคสหนึ่งเป็นน้องน่าจะพุทธิชนรุ่นห้าทุกคนสนิทกันมากเพราะว่าวันนี้จะพยายามสร้างสังคมให้เขาสนิทกันให้มากขึ้นเพราะคำว่ากัลยาณมิตรเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการปฏิบัติในหมู่ของทุกๆวัยเลยแล้ววัยรุ่นเนี่ยจะชอบมากกับคำว่าเพื่อนยิ่งเป็นเพื่อนที่ช่วยกันพัฒนาทางด้านจิตใจเขาจะยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยสังคมนี้เป็นสังคมที่น่าอยู่และเขาไม่อยากไปไหนคือเขาก็ยังไม่ได้เลิกกินเหล้ากันนะคะเขาไปร้านเหล้ากันแต่ไปฉลองวันเกิดกันเขาบอกว่าทุกคนที่เข้าร้านจะต้องระลึกถึงพระรัตนตรัยก่อนเข้าร้านนี่ <laughs> ต้องระลึกถึงพระรัตนตรัยก่อนเข้าร้านเหล้าเขาบอกงี้เลยเป็นกฎกติกาขึ้นมาเลยเราใช้ชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วเราสามารถเอาพระรัตนตรัยเนี่ยมาอยู่กับชีวิตประจำวันของเราได้แล้วพระรัตนตรัยเนี่ยแหละที่จะค่อยๆตบเราเข้าสู่ในเส้นทางที่ถูกต้องยังไงขันธ์ห้าของคุณก็ไม่สามารถหนีพ้นสัจจะความจริงได้อยู่ดีในทุกๆอิริยาบถในชีวิตประจำวันของคุณยังมีการเกิดดับอยู่ดียังไม่ใช่ของเราอยู่ดีเราจึงจำเป็นจะต้องระลึกถึงอยู่เสมอเนี่ยแหละคือการเปลี่ยนแปลงเติมกุศลลงไปเพื่อละอกุศลเมื่อเติมกุศลลงไปมากเข้ามากเข้าประหนึ่งว่าในชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ยมีเหมือนอกุศลอยู่ในจิตค่อนข้างเยอะในสิ่งที่เราเคยทำนู่นทำนี่กันมาเยอะแยะมากมายก็เหมือนกับน้ำเน่าๆที่มันฝังอยู่ในจิตอกุศลเต็มจิตไปหมดเลยแล้วเมื่อเราระลึกถึงพระรัตนตรัยเนี่ยเราเอาสิ่งที่เป็นกุศลใส่ลงไปใส่ลงไปก็คือการเอาน้ำสะอาดเนี่ยแหละใส่ลงไปเติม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 จนไอ้น้ำเน่าเนี่ยมันกระชอกออกมากระชอกออกมาอกุศลนั้นมันถูกถ่ายเทออกมาจนจิตเนี่ยค่อยๆถูกชำระล้างด้วยน้ำสะอาดเนี่ยแหละค่ะคือการล้างอกุศลด้วยกุศลการเอาสิ่งดีๆใส่ลงไปแม้ชีวิตจะยังมีสิ่งที่เป็นอกุศลอยู่ก็ตามอกุศลนั้นจะค่อยๆถูกล้างออกไปเองทีละนิดแล้วเขาปฏิบัติอย่างจริงจังจนเขาเลิกเหล้าตลอดชีวิตได้จริงๆเพราะฉะนั้นคำว่าไม่ถือศีลห้าแล้วปฏิบัติธรรมไม่ได้คำคำนี้ประโยคนี้ไม่สามารถใช้ได้กับกลุ่มของเราเราก็ไม่ควรพูดสิ่งนี้กับใครเพราะว่ามันจะยิ่งปิดกั้นให้เขารู้สึกลดทอนกำลังใจแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำไม่ได้ว่ะเขาปฏิบัติไม่ได้ว่ะเขารักษาศีลห้าไม่ได้ว่ะโอเคงั้นทางนี้ก็คงไม่ใช่หรอกเดี๋ยวรอแก่แล้วค่อยมาปฏิบัติแล้วกันซึ่งเราไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นเราอยากให้วัยรุ่นก็ปฏิบัติธรรมได้ด้วยความเป็นปกติของเขาแล้วเติมสิ่งดีๆลงไปแทนและนี่เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมวันนี้ถึงบอกว่าไม่รักษาศีลห้าก็ปฏิบัติธรรมได้เพราะเดี๋ยวศีลมันจะค่อยๆเกิดขึ้นเองความดีจะค่อยๆเกิดขึ้นเองกุศลจะค่อยๆเกิดขึ้นเองจากการปฏิบัติต่ออริยสัจสี่แล้วมันเกิดขึ้นจริงๆแล้ว
เมาทุกข์ปวดเจ็บปวดทั้งคืน คนเข้ามาทักทายก็ได้แต่ฝืนยิ้มให้